มาต่อกันที่เรื่องของการเปลี่ยนลำดับเลเยอร์นะครับ โดยปกตินั้นภาพที่ซ้อนกันอยู่นั้นจะถูกเรียงเลเยอร์ตามลำดับการสร้างงานของเรานะครับ สร้าง background ขึ้นมาก่อน สร้างโลโก้นะครับ และก็สร้างตัวหนังสือที่เป็นรายละเอียดประกอบนะครับ แต่เราสามารถที่จะจัดลำดับของเลเยอร์ได้นะครับ โดยวิธีการนั้นนะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมจะนำเอาเลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์โลโก้นะครับ ขึ้นไปไว้ด้านบนสุดนะครับ ก็เพียงแค่คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็นำเอาไปปล่อยไว้ด้านบนสุด เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการสลับกันระหว่างโลโก้และก็เทคแล้ว นี่ก็จะเป็นส่วนของเรื่องของการเปลี่ยนลำดับนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการจะนำเอาเลเยอร์โลโก้นะครับ มาไว้ด้านล่างสุดก็ได้เหมือนกันครับ นะครับ สลับกันได้ จะเห็นได้ว่าในส่วนของโลโก้นั้นหายไปนะครับ เพราะว่าจะถูกเลเยอร์ที่เป็น background นั้นบังอยู่นะครับ ก็ลองจัดลำดับดีๆนะครับ จะส่งผลกับการทำงานของเราด้วยนะครับนำเอาไปใช้งานได้นะครับ เรื่องของการจัดเรียงลำดับในส่วนของเลเยอร์นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการล็อกเลเยอร์ครับ เราสามารถที่จะล็อกเลเยอร์นะครับที่ทำงานอยู่ได้ เพื่อไม่ให้ถูกแก้ไขโดยบังเอิญได้นะครับ โดยคลิกที่เลเยอร์ที่เราต้องการ แล้วก็คลิกเมาส์ที่ในส่วนที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการล็อกเลเยอร์ อย่างเช่นในที่นี้ผมจะลองล็อกโลโก้ดูนะครับ ซึ่งเมื่อคลิกลงไปแล้วจะปรากฏรูปแม่กุญแจขึ้นมานะครับ ในส่วนของเลเยอร์หลักถ้าเราล็อกไปแล้วนะครับ เลเยอร์ย่อยที่อยู่ด้านในนั้นก็จะถูกล็อกไปด้วยอย่างอัตโนมัติเลย และเมื่อเราเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อในส่วนของเลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์ที่เราได้ล็อกไว้นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายในส่วนของเลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์โลโก้นะครับ เช่นตรงนี้นะครับ เมื่อผมเคลื่อนย้ายก็จะถูกล็อกถูกป้องกันนะครับ ส่วนอื่นนั้นย้ายนะครับ แต่ว่าในส่วนของโลโก้นั้นไม่เคลื่อนย้ายตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ป้องกันนะครับ เช่นเดียวกันกับส่วนของ Text นะครับ ถ้าเราล็อกไว้ ส่วนที่เราเคลื่อนย้ายก็จะเป็นส่วนของ background เพียงแค่อย่างเดียว ถึงแม้เราจะเลือกไปที่เลเยอร์ของโลโก้แล้วก็ตามนะครับ นี่คือการนำเอาในส่วนของการล็อกเลเยอร์นะครับ มาใช้ในการทำงานนะครับ ลองคลิกที่เครื่องมือตรงนี้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีเครื่องหมายห้ามปรากฏขึ้นมานะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าทำงานในส่วนของเลเยอร์นี้ได้นะครับ จะใช้งานได้เฉพาะเลเยอร์ background เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับการจัดการกับชิ้นงานนะครับ ในเรื่องของการเรียงลำดับและก็การล็อกเลเยอร์นะครับ ผมใช้ selection นะครับ ปรับ background ให้อยู่เหมือนเดิมก่อนนะครับ มาดูกันต่อที่เรื่องของการคัดลอกเลเยอร์นะครับ ซึ่งผมจะปลดล็อกออกไปก่อนนะครับ ในการทำงานกับเลเยอร์อาจจะมีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะครับ หากเราต้องการป้องกันไม่ให้เลเยอร์นั้นสูญหายไปด้วย ก็แนะนำนะครับว่าให้ทำการคัดลอกหรือว่า Copy เลเยอร์สำรองไว้ โดยเลเยอร์ใหม่ที่ถูกคัดลอกออกมานี้จะมีคุณสมบัติเหมือนกับเลเยอร์ต้นแบบทุกประการนะครับ เพียงแต่ชื่อของเลเยอร์นั้นจะมีคำว่า Copy ต่อด้านท้ายนะครับ เช่นในที่นี้ผมจะลอง Copy นะครับในส่วนของเลเยอร์ที่เป็น Background นะครับ ผมก็คลิกค้างที่ในส่วนของเลเยอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำมาไว้ในส่วนตรงนี้นะครับ Create New Layer นั่นเองนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ เราก็จะได้ Background Copy ขึ้นมา ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งรายละเอียดภายในก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มี path อยู่นะครับ ซึ่งเป็น path ในส่วนของ background ก็จะถูก Copy มาทั้งหมดเลย คุณสมบัติต่างๆเหมือนกันนะครับ เมื่อไม่ต้องการที่จะใช้เลเยอร์ใดๆแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะลบทิ้งไปนะครับ เนื่องจากว่าการเก็บเลเยอร์ที่ไม่ได้ใช้ไว้นั้นอาจจะเปลืองหน่วยความจำของเครื่องนะครับ ทำให้โปรแกรมนั้นทำงานได้ค่อนข้างช้านะครับ การลบก็ผมจะลบ background copy ที่ได้สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คลิกที่ในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็คลิกค้างนะครับนำเอามาปล่อยไว้ในส่วนของถังขยะด้านหลังตรงนี้นะครับ ปล่อยได้เลย นะครับ หรือจะคลิกที่ในส่วนของเลเยอร์ที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการลบ ในที่นี้ผมจะลองลบอีกวิธีนึงนะครับ ก็คือคลิกเลือกที่ Text ก่อน แล้วก็คลิกที่ถังขยะนะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของคำเตือนขึ้นมานะครับ ว่าเราต้องการจะลบจริงหรือเปล่า ถ้าต้องการจะลบจริงๆ ก็คลิกที่ yes ได้เลย ถ้าไม่ต้องการก็คลิกที่ no นะครับ ถ้าเราเลือกที่เลเยอร์แล้วก็คลิกที่ถังขยะจะมีคำเตือนขึ้นมา แต่ถ้าคลิกแล้วมาวางไว้ก็จะเป็นการลบไปเลยนะครับ ก็ดูในเรื่องนี้ดีๆนะครับ เรามาดูส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในที่นี้ถ้าผมคลิกที่โลโก้นะครับ แล้วก็ลองมาคลิกที่ชิ้นงานนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับ ลองสังเกตนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ จะปรากฏสัญลักษณ์สีแดงๆตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการบอกว่าตอนนี้เราได้มีการเลือกวัตถุหรือว่าชิ้นงานในเลเยอร์นั้นๆแล้ว นะครับ ผมลองมาที่ Text ดูบ้างนะครับ แล้วก็ลองเลือกที่ในส่วนที่เราต้องการนะครับ เช่นในที่นี้นะครับ ด้านหลังนั้นก็จะปรากฏสีเขียวๆขึ้นมานะครับ นั่นเป็นการบ่งบอกว่าเราได้เลือก Object แล้วก็ชิ้นงานในเลเยอร์นั้นๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวกับในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นสำหรับเลเยอร์นะครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเราไปดูเรื่องของการรวมเลเยอร์บ้างนะครับ ซึ่งน่าสนใจและก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ